บ้านสะอาดห้องมีระเบียบบริหารเวลาได้ดี สามารถที่จะวางแผนอนาคตได้ว่าจะทำอะไรจะไม่ทำอะไร ผมเชื่อว่านิสัยแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นนิสัยที่ใครหลายๆคนอยากจะมี อาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่ผมว่าส่วนใหญ่โดยเฉพาะพวกเราทุกคนนะครับที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ น่าจะอยากเป็นคนที่มีระเบียบวินัยที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่บางครั้งบางทีครับเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ แต่มันพยายามแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่สามารถทำได้สักทีหนึ่งไอการเป็นคนที่มีระเบียบวินัย การเป็นคนที่บริหารจัดการเวลาได้ดี วางแผนชีวิตได้ ห้องเป็นระเบียบอะไรพวกนี้มันไม่สามารถทำได้สักทีหนึ่งวันนี้ผมเลยอยากจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ หรือก็คือเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเพิ่มมากยิ่งขึ้น จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ผมจะขอแบ่ง part ของคลิปวิดีโอนี้ออกมาเป็นสอง part หลักๆนะครับ part แรกก็คือ part ของการมีระเบียบกับ part ที่สองก็คือ part ของการมีวินัยคำว่าระเบียบวินัยมันประกอบไปด้วยสองคำนะก็คือคำว่าระเบียบกับวินัย ฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าเราจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วมีวินัยมากขึ้นได้อย่างไง ฉะนั้นครับ part แรกที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ part ของการมีระเบียบมากยิ่งขึ้น ผมตั้งชื่อ part นี้ว่าจัดชีวิตให้เป็นระเบียบ วางแผนชีวิต การงานและการเงินให้ได้ดีมากยิ่งขึ้น สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะมาชวนให้ทุกคนเนี่ยลองทำตามดูก็คือการจัดห้องครับ การจัดห้องให้เป็นระเบียบ ช่วยทำให้ตัวเราเองจริงๆเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินคำคำนี้หรือเปล่านะครับว่าโลกภายนอกมันมักจะสะท้อนโลกภายใน สิ่งนี้มันหมายความว่ายังไง โลกภายนอกครับมันคือผลลัพธ์ของโลกภายใน คุณมีความคิดแบบไหน คุณมีความเชื่อแบบไหน คุณจะกระทำออกมาแบบนั้นสู่โลกภายนอก ถูกต้องปะแสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนที่เขามีคำพูดที่ดี การกระทำที่ดี นั่นเท่ากับว่าเขามี mindset ที่ดี ฉันใดฉันนั้นครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าห้องคุณนะตอนนี้นะ ไม่ได้เป็นระเบียบมากสักเท่าไหร่ รกนะครับ วางของเกะกะนู่นนั่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมด เป็นไปได้นะครับที่โลกภายในของคุณ หรือความคิดของคุณ จะยุ่งเหยิงจะซับซ้อนเหมือนกับห้องของคุณ นึกออกปะอ่าทุกคนลองคิดภาพตามแบบนี้ก็ได้ ทุกคนเคยเห็นห้องของศิลปินไหมครับ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์เยอะๆ เขาไม่ได้ห้องรกนะ แต่ห้องเขาจะเต็มไปด้วยสิ่งมากมายนะครับ มีของชิ้นนั้น มีของชิ้นนี้ มีอุปกรณ์อันนั้น มีอุปกรณ์อันนี้ เก็บสะสมสิ่งนั้น เก็บสะสมสิ่งนี้ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ส่วนใหญ่ห้องจะเต็มไปด้วยสิ่งของมากมาย นั่นเป็นเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในหัวเขาเขาเป็นนักสร้างสรรค์ไง เขาจะฟุ้งถึงสิ่งต่างๆ เขาจะมีความคิดถึงสิ่งต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม และเป็นสิ่งที่เขาสนใจ หรือคนบางคนที่จัดการชีวิตตัวเองได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็อาจจะมีห้องที่มันรก หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปดูเพื่อนบางคนที่เวลาทำงานเวลาเรียนโหมีระบบการจัดการวางแผน มีการวางแผนล่วงหน้าว่าจะทำอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อไปดูห้องมัน ส่วนใหญ่นะ คนประเภทนี้ห้องจะสะอาด ถูกต้องปะฉะนั้นนะครับ โลกภายนอกสะท้อนโลกภายใน ณ ตอนนี้คุณลองมองดูรอบตัวคุณว่าห้องคุณเป็นยังไง ก็มีสิทธินะที่โลกภายในคุณจะเป็นอย่างนั้น ช่วงหนึ่งของชีวิตที่ผมอกหักเนี่ยนะครับระบบความคิดผมพังไปหมด ห้องหึ่งรกหมดเลยนะครับ ดังนั้นลองตรวจสอบตัวเองดูดีๆนะครับ แล้วลองจัดห้อง เพราะเมื่อใดก็ตามแต่ครับที่เราเริ่มจัดห้องครับ เราสามารถที่จะทำให้การกระทำในครั้งนี้ มันสะท้อนกลับไปหาโลกภายในเราได้ เมื่อใดก็ตามแต่ที่เราเริ่มจัดห้อง เก็บสัดส่วน เก็บห้องให้เป็นระเบียบ จัดให้มันเป็นหมวดหมู่ ระบบความคิดเราจะเริ่มเปลี่ยน แล้วพอระบบความคิดเราเริ่มเปลี่ยนเราจะเป็นคนที่มีระเบียบมากยิ่งขึ้น แล้วไอ้ความเป็นระเบียบที่เราเริ่มต้นมาจากการจัดห้องเนี่ย มันจะสามารถเอาไปใช้กับการวางแผนอนาคต การวางแผนการงานได้นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย สิ่งเนี้ยมันส่งผลต่อตัวเราเอง โดยที่ตัวเราเองไม่รู้ตัวก็คือ สภาพแวดล้อมที่รกๆเนี่ยนะครับ จะทำให้สุขภาพจิตของคุณเนี่ย ไม่ดีเต็มที่ และทำให้โฟกัสงานได้ยากมากยิ่งขึ้น อันนี้ผมรู้สึกว่ามัน make sense มาก คือลองคิดดูดีๆก็ได้ครับ ถ้าเกิดสมมติคุณต้องนั่งทำงานในสถานที่สถานที่หนึ่ง สถานที่ที่คุณจะทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเนี่ยต้องเป็นสถานที่สะอาด สบายตา สบายหู ถูกต้องปะแต่ถ้าเกิดสมมติคุณไปนั่งทำงานที่แบบโหโต๊ะเลอะเลอะสกปรกนะครับ ดูไม่น่าทำงานอะสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้ออำนวย หัวมันก็จะไม่แล่นแล้วก็จะโฟกัสงานได้ยากมากยิ่งขึ้น ถูกต้องปะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นระเบียบเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มนะ จะมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง เรื่องนี้เนี่ยนะครับเขามีการทำงานวิจัยกันเลยนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ สาเหตุก็ง่ายมากครับ เวลาที่ห้องมันรกเนาะมันเกิดมาจากการที่เรามีของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจเก็บมันเราก็จะวางวางมันเอาไว้ เอาไว้วันหลังค่อยเก็บ เอาไว้วันหลังค่อยเก็บ พอมันถูกทำอย่างนี้สะสมไปเรื่อยๆครับ ห้องมันเลยรก ถูกต้องปะนิสัยผัดวันประกันพรุ่งก็เริ่มมาจากเรื่องเล็กๆแบบนี้เนี่ยแหละครับ ก็คือมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น มีเรื่องที่ต้องทำเข้ามาในชีวิตละ แต่เราก็บอกกับตัวเองว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเหมือนเวลาที่เรามีของบางอย่าง แล้วเราบอกกับตัวเองว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ ฉันใดฉันนั้น ฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากเป็นคนที่เลิกผัดวันประกันพรุ่ง ลองเริ่มต้นง่ายๆจากการที่เก็บห้องดูก็ได้ ต่อมาครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากที่จะเป็นคนที่มีระเบียบเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ นอกจากจะเริ่มต้นง่ายๆ จากการเก็บห้องแล้วเนี่ยนะครับ step ถัดมานะครับ advance ขึ้นนิดนึงก็คือ เริ่มต้นจากการจัดข้อมูลให้เป็นระเบียบ การจัดข้อมูลให้เป็นระเบียบเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ เพราะมันคือการจัดระเบียบความคิดอย่างหนึ่ง สมมุตินะครับ คุณมีไอเดียในการทำสิ่งต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่คุณไม่จัดระเบียบข้อมูลมันให้ดีครับ เวลาที่คุณจะเอามาใช้อะครับ มันจะเกิดการ overload สมมุตินะ คุณกดเข้าไปในโน้ตมือถือของคุณ แล้วคุณจดไอเดียอะไรต่างๆ เอาไว้เยอะมากมาย เป็นสิบเป็นร้อย สิ่งที่มันตามมาก็คือพอคุณไม่จัดหมวดหมู่ให้มันนะครับ เวลาคุณกดเข้าไปแล้วหาแต่ละทีนึงครับ มันจะเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรอะว่าไอ้เชี่ยข้อมูลที่กูต้องการมันอยู่ไหนวะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอบางคนใช้ระยะเวลาหาเป็นชั่วโมงบางคนใช้แม่งเป็นวันเลยนะครับคือกว่าจะหาข้อมูลเจอมันใช้ระยะเวลาที่มันเยอะมากๆฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราจัดข้อมูลให้เป็นระเบียบไอเดียนี้อยู่ในหมวดหมู่นี้ไอเดียนี้ข้อมูลนี้อยู่ในหมวดหมู่นี้มันจะทำให้เราหาข้อมูลต่างๆแล้วนำเอามาใช้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสิ่งนี้ครับมันเหมือนกับการหยิบของมาใช้สมมุติว่า คุณวางของกองกันไว้เยอะๆบนโต๊ะโต๊ะหนึ่งนะครับแล้วคุณมีของชิ้นหนึ่งที่อยู่ในกองนั้นอ่ะแล้วคุณอยากจะใช้มันอ่ะสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับการคุ้ยหาว่าของชิ้นนี้อยู่ไหนถูกต้องปะแล้วพอมันหยิบยากมันหายากสิ่งที่มันตามมาก็คือคุณก็มีแนวโน้มที่คุณจะไม่หามันต่อละเพราะว่ามันหายากเกินไปและพอเราจัดข้อมูลให้เป็นระเบียบเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะตามมาก็คือนอกจากข้อมูลในมือถือเราใน iPad เราในคอมเรามันจะเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นความคิดเรายังเป็นระเบียบมากขึ้นด้วยถ้าเกิดคุณไม่เชื่อนะผมท้าให้คุณทำสิ่งนี้ติดต่อกันสักสองสัปดาห์หรือถ้าเกิดจะให้ดีทำติดต่อกันหนึ่งเดือนคุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง เวลาที่คุณเอาข้อมูลต่างๆมาจัดให้เป็นระเบียบคุณจะเห็นภาพมากขึ้นว่าข้อมูลแต่ละอย่างครับคุณจะเอามาใช้ทำอะไรซึ่งตัวช่วยที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับซึ่งผมเพิ่งค้นพบมาเมื่อไม่นานมานี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแล้วนะครับก็คือแอป Notion แอป Notion เนี่ยนะครับเป็นแอปแอปหนึ่งนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาให้คุณสามารถเก็บข้อมูลต่างๆให้มันเป็นระเบียบได้อย่างเวลาที่ผมทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับผมก็จะกดเข้ามาเนาะ แล้วมันก็จะมีไอเดียคอนเทนต์ต่างๆมากมายนะครับว่า topic คอนเทนต์นี้ผมอยากจะทำอะไรนะครับผมก็จะโน้ตเอาไว้จัดเรียงเอาไว้หลายๆไอเดียซึ่งในแต่ละไอเดียครับบางครั้งบางทีครับเวลาเราทำคอนเทนต์เนาะเราก็ต้องเขียนสคริปต์ให้มัน research ก่อนหรือทำภาพปกทำอะไรแบบเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือใน Notion ครับเราจัดเป็นโฟลเดอร์ไว้ว่าอันนี้ของคลิปอันนี้พอเปิดเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นหมดเลยครับว่าเอ้ยเราเขียนพาดหัวว่าอะไรไว้บ้าง เรามี thumbnail อะไรบ้างตรง description เราจะเขียนว่าอะไรเลื่อนมาเสร็จปุ๊บกดเข้าไปตรงสคริปต์ก็จะเห็นว่าผมเขียนสคริปต์อะไรไว้อยู่ตามรูปภาพ insert ที่คุณเห็นเห็นอะไรไหมครับว่าข้อมูลที่เยอะแยะมากมายพอมันถูกจัดให้เป็นระเบียบปุ๊บ สิ่งที่มันตามมาคืออะไรครับเราทำงานง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วการทำแบบนี้บ่อยๆครับสมองคุณจะค่อยๆเป็นระเบียบแบบแผนมากยิ่งขึ้นฉะนั้นผมขอท้าให้ทุกคนเนี่ยนะครับทำสิ่งนี้ติดต่อกันยี่สิบเอ็ดวันหนึ่งเดือนนะครับรับรองว่าคุณจะเป็นคนที่มีระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนต่อมาครับก็คือวางแผนอนาคตถ้าเกิดสมมติเราอยากจะเป็นคนที่มีระเบียบกับชีวิตมากยิ่งขึ้นนะการวางแผนอนาคตเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆซึ่งการวางแผนอนาคตของผมเนี่ยนะครับผมจะวางอยู่สามอย่างหลักๆก็คือ planner ส่วนตัวนะครับก็คือเป้าหมายว่าปีนี้ฉันอยากจะทำอะไรอีกอย่างนึงก็คือ content planner ผมอยากจะ create content อะไรมาในปีนี้เป้าหมายของผมคืออะไรในการทำช่องให้มันเติบโตนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ money goals ก็คือเป้าหมายทางด้านการเงิน ว่าผมอยากจะมีเงินเข้ามาในปีนี้เท่าไหร่ เก็บเงินได้เท่าไหร่ เอาไปลงทุนเท่าไหร่ ผมจำเป็นต้องวางแผนเอาไว้ ซึ่งเวลาที่เรามีเป้าหมายเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เราจะรู้อะครับว่า ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร มันเหมือนกับการที่เราเดินออกจากบ้านแล้วเรารู้ว่าฉันจะไปเชียงใหม่ จะถึงช้าถึงเร็วไม่รู้อะแต่มันถึงแน่เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณจะไปไหน แต่การที่คุณไม่วางแผนเลยนะครับว่าชีวิตนี้อยากจะทำอะไร ปีนี้อยากจะทำอะไร มันจะล่องลอยไปเรื่อยๆครับ แล้วพอมันล่องลอยไปเรื่อยๆ สิ่งที่มันตามมาก็คือบางครั้งบางทีเราอาจจะรู้สึกไร้ค่าไร้ความหมาย ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากมีชีวิตที่เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะ ลองเริ่มต้นง่ายจากการเขียน planner ซึ่งวิธีการเขียน planner ของผมเนี่ยนะครับ ก็เอาแบบ basic ทั่วไปเลยก็ได้ครับ ก็คือตั้งเป้าหมายกำหนดระยะเวลาว่าเป้าหมายเนี่ยจะสำเร็จตอนไหน จากนั้นก็ลง detail นะครับว่าแต่ละเดือนเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนี้ จากนั้นก็มา recap ในทุกๆเดือนนะครับว่าแต่ละเดือนอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง ผลลัพธ์มันเป็นยังไง ใกล้ถึงเป้าหมายมากขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ใกล้ลองดูซิว่าต้องปรับเปลี่ยนอะไรต้องทำอะไรเพิ่มเติม ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะให้ผมมาใช้วิธีการส่วนตัวที่ผมใช้ในการเขียน planner เนี่ยนะครับแบบเจาะลึกแบบละเอียดเนี่ยนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ผมก็จะมีวิธีการแปลกๆนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นวิธีการแปลกๆ เป็นวิธีการง่าย ๆ ที่ตัวผมใช้เองอะตามสไตล์ผมอะคือทุกคนที่ติดตามช่องผมก็จะเห็นแล้วนะว่าในสายพัฒนาตัวเอง ผมก็จะมี way ของผมอะที่ผมเป็นอย่างเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมก็จะมีวิธีในการเขียน planner ในสไตล์ผมอยู่ ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากที่จะรู้นะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ต่อมาครับ คุณเขียน planner ไปแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามขาดนะครับ และเป็นสิ่งที่ basic ใครหลาย ๆ คนก็มักทำกันอยู่ ก็คือ to do list ครับ ผมมีวิธีการเขียน สอง แบบก็คือเขียน to do list แล้วก็เขียน not to do list ถามว่าทำไมเราจำเป็นต้องเขียน to do list ครับ planner ครับ มันคือการที่เรามองเห็นภาพรวมนะครับ รายปี รายเดือนว่าเรากำลังจะทำอะไร ในปีปีนี้ในเดือนเดือนนี้ แต่ชีวิตเราจะดีได้เนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่ที่รายวันนึกออกปะถึงเราจะมองภาพรวมให้ดียังไงก็ตามแต่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าในแต่ละวันเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร ชีวิตมันก็ไม่ดีขึ้น ฉะนั้นเราจำเป็นต้องเขียน to do list นะครับว่าแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้าง พร้อมกับกำหนดเวลาด้วยนะครับว่าจะเริ่มทำกี่โมง เลิกทำกี่โมง อย่างผมเองนะครับก็จะมีเขียนเอาไว้นะครับว่าช่วงหกโมงนะครับนั่งสมาธิตอนแปดโมงเนี่ยอ่านหนังสือ ตอน สิบโมงเช็คสคริปต์นะครับแล้วก็ตอน สิบเอ็ดโมงอัดคลิป อันนี้คือ to do list ของวันนี้นะครับที่ผมเขียนเอาไว้ ฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องเขียนให้มันละเอียดแบบนี้เลยนะครับกำหนดเวลาทำกำหนดเวลาเลิก และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือ not to do list not to do list คืออะไร เรารู้แล้วว่าแต่ละวันเราต้องทำอะไรบ้าง แต่เราต้องรู้ด้วยนะว่าแต่ละวันน่ะเราจะไม่ทำอะไรบ้าง อย่าให้ภารกิจของคนอื่นมาอยู่ใน to do list ของเรา ถ้าสิ่งนั้นไม่สำคัญมากเพียงพอ อาทิเช่น คุณมีแผนแล้วว่า วันเนี้ยคุณจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่อยู่ดีๆ เพื่อนร่วมงานมาบอกว่าช่วยทำสิ่งนั้นหน่อยสิ ช่วยทำสิ่งนี้หน่อยสิ อย่าลืมดูนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นนะที่คนต่างๆ มายื่นมือขอความช่วยเหลือจากคุณมันส่งผลกระทบต่อ to do list ของคุณไหม ถ้ามันส่งผลกระทบต่อ to do list ของคุณ ผมแนะนำว่าอย่าทำในแต่ละวันนะอาจจะเขียนไปเลยก็ได้ครับว่าวันนี้จะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเขียนไปเลยนะครับว่า not to do list วันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะไม่ทำก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง เราจะทำ to do list ข้อสุดท้ายให้เสร็จก่อนภายในหกโมงเย็นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ คือกำหนดด้วยนะครับว่าแต่ละวันเราจะไม่ทำอะไร แล้วเราจะทำ to do list ในแต่ละวันได้ดีมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะฝากถึงคนที่เขียน to do list นะครับ ก็คืออย่าเขียนเยอะจนเกินไปจนไม่สามารถทำได้ คนบางคนเขียน to do list เยอะมาก และพอทำไม่สำเร็จก็รู้สึก fail กับตัวเอง ฉะนั้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องเขียนให้มันเยอะมากนะครับว่าแต่ละวันเราจะทำเป็น สิบ อย่างนะครับ ขอ ห้า อย่างที่ทำแล้วส่งผลต่อชีวิตแน่ๆ ทำมันให้สำเร็จแค่นี้พอละ ที่เหลือเอาไปพักบ้างนะครับ ต่อมาครับอย่างที่ ห้า กำจัดสิ่งรบกวน เฮ้ย กำจัดสิ่งรบกวนมันจะทำให้เรามีระเบียบกับชีวิตมากยิ่งขึ้นได้ยังไง การสร้างระเบียบวินัยครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน ในตลอดระยะเวลาที่คุณกำลังทำ to do list ของคุณอยู่ ตลอดระยะเวลาของการที่คุณกำลังจัดข้อมูลให้เป็นระเบียบอยู่ ตลอดระยะเวลาของการจัดห้องอยู่ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณสามารถโฟกัสอยู่กับปัจจุบันได้นะ ไม่ให้มีสิ่งรบกวนเข้ามาอยู่ในหัวสมองคุณ สิ่งที่มันตามมาก็คือ คุณมีแนวโน้มที่จะทำสิ่งนั้นสำเร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วสำเร็จมากยิ่งขึ้น คำว่าสำเร็จเร็วมากยิ่งขึ้น แน่นอนทุกคน get แต่สำเร็จได้มากยิ่งขึ้นคืออะไร เวลาที่คุณไม่โฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำครับ คุณยอมให้สิ่งรบกวนต่างๆ เข้ามามีผลต่อชีวิตคุณ ในตอนที่ทำกิจกรรมกิจกรรมนั้นอยู่ มีแนวโน้มนะครับว่าโฟกัสของคุณจะไปอยู่ที่สิ่งอื่น แทนสิ่งที่กำลังทำอยู่ แล้วพอโฟกัสคุณไปอยู่ที่สิ่งอื่นปุ๊บ คุณจะเริ่มไม่อยากทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าละอาทิเช่นทำงานทำงานหนึ่งอยู่ แล้วอยู่ดีๆ มีสายเรียกเข้าเข้ามา พอกดรับไปปุ๊บ เพื่อนชวนเมาส์มอย คนนั้นเลิกกับคนนี้ คนนี้เลิกกับคนนั้น เฮ้ย สิ่งนี้ดูสนุกกว่า to do list ที่กูทำอยู่ไม่ทำแม่งพักไว้ก่อน เออ มันเป็นยังไงวะเรื่องนี้ นึกออกปะคุณจะไปโฟกัสสิ่งอื่นแทน ฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ ในช่วงแรกที่คุณเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ คุณต้องโฟกัสอยู่กับมันให้ได้ ทำจนมันเป็นนิสัย ต่อมาครับ อย่างที่หก ถ้าเกิดสมมุติคุณอยากเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ นี่คือสิ่งที่คุณห้ามละเลยเด็ดขาด พักผ่อนให้เพียงพอครับ เราบริหารจัดการเวลาแล้ว บริหารจัดการการเงินแล้ว บริหารจัดการการงานแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือ บริหารพลังงานครับ นอนให้พอพักให้ดี การมีระเบียบวินัยในชีวิตนะครับ ไม่ได้แปลว่าทุกวินาทีจำเป็นต้องตึงเครียดอยู่ตลอดเวลา ทุกๆวันจำเป็นต้องเครียด ทุกๆวันจำเป็นต้องจริงจัง ไม่จำเป็นครับ การมีระเบียบวินัยไม่ได้แปลว่าต้องเครียด การมีระเบียบวินัยคุณควรมีความสุขเดี๋ยววะ คุณเป็นคนที่มีระเบียบเพิ่มมากยิ่งขึ้นน่ะทำไมคุณต้องเครียด ทำไมคุณต้องมีระเบียบแน่นจัด จนคุณเครียด อย่างที่ผมบอกครับว่า to do list ที่เขียนไม่จำเป็นต้องเขียนเยอะ เขียนแค่ห้าอย่างสามอย่างเน้นๆอ่ะ แต่ทำแล้วส่งผลต่อชีวิตมากๆอ่ะทำแค่นั้นให้สำเร็จแค่นี้ก็ดีแล้ว แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้ว อย่าไปเครียดเยอะ ยิ่งเครียดมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีระเบียบวินัยยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าอะไร เพราะคุณไม่มีความสุข มนุษย์เราจะทำสิ่งต่างๆได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ต่อเมื่อเขาโอเคและเขามีความสุขในการทำสิ่งสิ่งนั้น ฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากมีระเบียบวินัย แต่คุณเริ่มต้นจากการทำโดยการที่คุณไม่มีความสุขแล้วอ่ะ คุณจะทำไปได้แบบระยะยาวได้ยังไง ความสุขในที่นี้คือฝืน ให้ตัวเองทำ พอตัวเองทำรู้สึกมีความสุขที่ตัวเองทำสำเร็จ แค่นี้อย่าหักโหมจนทำให้ทำ to do list สำเร็จแล้วก็ไม่มีความสุข เพราะรู้สึกว่ามีอย่างอื่นที่ต้องทำอีกเป็นสิบอย่างเลยในวันนี้ ดังนั้นพักผ่อนบ้าง ดูหนังฟังเพลงเที่ยวเล่นบ้างนะครับ อย่าตึงเกินเกินไป ต่อมาครับ part ที่สองคือ part ของการสร้างวินัย ผมจะ ฝากถึงแนวคิดง่ายๆในการสร้างวินัยเอาไว้แค่สองข้อเท่านั้นครับ ข้อที่หนึ่ง รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรครับ การรู้นะครับว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ มันจะช่วยทำให้เรามีระเบียบวินัยเพิ่มมากยิ่งขึ้น การที่คุณรู้ว่าคุณเขียน planner ไป คุณทำไปเพื่ออะไร การที่คุณรู้ว่าคุณจัดห้องไป คุณทำไปเพื่ออะไร การที่คุณรู้ว่าคุณจัดข้อมูลจัดระเบียบอะไรพวกนี้ไป คุณทำไปเพื่ออะไร คุณจะมีแรงจูงใจในการทำเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณรู้ว่าคุณทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ไม่ได้เป็นเพราะว่าผมบอกแล้วคุณทำ ใครสั่งแล้วคุณทำ แต่คุณอยากทำเพราะมันดีต่อชีวิตตัวคุณเองจริงๆ แค่คุณรู้ว่าคุณทำไปเพื่ออะไรครับ โอกาสที่คุณจะมีวินัยในการทำสิ่งต่างๆ มันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นละ ต่อมาครับคือคีย์สำคัญในการสร้างวินัยเลยนะ ลงมือทำแม้ไม่อยากทำ บอกกับตัวเองไว้ตลอดระยะเวลานะครับ ว่าอย่าเยอะ ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปคลิปนี้ผมเริ่มรู้สึกขี้เกียจ เริ่มรู้สึกไม่อยากอัดแล้วนะครับ แต่ผมบอกกับตัวเองว่าอย่าเยอะ ทำซะ เราจำเป็นต้องฝืนใจตัวเองให้ได้ ให้ลงมือทำทั้งๆที่ตัวเราเองไม่อยากทำครับ เพราะว่ามันคือวินัย การสร้างวินัยไม่มีอะไรเลยครับ มันแค่ ฝืนตัวคุณเองให้ลงมือทำสิ่งสิ่งนั้น แต่คุณยินดีที่จะฝืนนะ เพราะคุณรู้ว่าคุณทำสิ่งนี้ไปแล้ว คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นในอนาคต ผมชอบคำคำหนึ่งที่พี่ ซี เค พูดมากนะครับ เขาบอกว่าการมีวินัยคือการที่คุณสงสารตัวเองในอดีต และ รักตัวคุณเองในอนาคต สงสารตัวเองในอดีตคือสงสารตัวคุณเองที่ พยายามจะทำสิ่งนี้มาอย่างยาวนานแล้ว แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยมันยังอาจจะยังไม่สำเร็จ มันอาจจะยังไม่ดีมากพอ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเลิกไปตอนนี้คุณไม่ทำมันต่อ นั่นเท่ากับว่าสิ่งต่างๆที่คุณทำมาคุณทำมาฟรี ฉะนั้นสงสารตัวเองในอดีต ต่อมารักตัวเองในอนาคต เพราะคุณรู้ว่าทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคต มันสำเร็จแน่ แล้วตัวคุณเองในอนาคตจะขอบคุณตัวคุณเองในปัจจุบันที่ลงมือทำมันต่อฉะนั้นนะครับวินัยมันคือการลงมือทำทั้งที่ตัวคุณเองไม่อยากทำไม่มีหลวงพ่อวัดไหนไม่มีเกจิวัดใดที่จะมาช่วยให้คุณมีวินัยมากขึ้นได้นอกจากตัวคุณเองที่ฝืนตัวคุณเองเพราะคุณรู้ตัวคุณเองว่าคุณทำสิ่งนี้ไปคุณทำไปเพื่ออะไรโอเคปะฉะนั้นครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับการจัดระเบียบให้ชีวิตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดข้อมูลต่างๆจัดห้องเขียน to do list วางแผน planner ต่างๆเนี่ยนะครับ มันส่งผลชีวิตกับเราจริงๆแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยว่ามันส่งผลชีวิตกับเราแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วินัยทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดคุณไม่มีวินัยในการจัดห้องคุณไม่มีวินัยในการทำข้อมูลจัดข้อมูลให้เป็นระเบียบคุณไม่มีวินัยในการเขียน planner ทำตาม planner คุณทำได้แป๊บเดียวคุณก็เลิกครับแล้วสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดอ่ะ มันจะไม่ส่งผลอะไรต่อชีวิตคุณเลยคุณก็จะกลับไปมีชีวิตแบบเดิมสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือทำทั้งๆที่ไม่อยากทำโอเคป่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็คือวิธีในการที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ย เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นและมีวินัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นเริ่มต้นง่ายๆจากการทำสิ่งเหล่านี้นะครับผมคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับอยากจะให้ผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรพูดถึงหนังสือเล่มไหนหรืออยากดูคอนเทนต์แนวไหนสามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้ได้นะครับสัญญาว่าจะลงไปตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับผมก็ผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ